ขอฝันใฝ่
เราเปรียบทหารว่าเป็นรั้วของชาติ แล้วทหารหาญคิดอย่างไรกับคำคำนี้ จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา นี่คือปณิธานที่หาญมุ่ง หมายผดุงยุติธรรมอันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจรักชาติองอาจครัน
จะขอยอมตายเพื่อชาติจะขอยอมตายเพื่อชาติศาสนา และพระบรมเดชานุภาพ
พลเมืองทุกคนที่เกิดและเติบโตในแผ่นดินแห่งนี้ มีสิทธิ์และหน้าที่ตามกฎหมายตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ซึ่งทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดและถูกต้อง แต่จะมีใครสักกี่คนที่จะรู้ว่าในความเป็นจริงของสังคมแล้ว หน้าที่ที่สำคัญของพลเมืองไทยแห่งนี้นั้น มีความสำคัญคืออะไรบ้าง แต่ถ้าเรามามองกันดีๆแล้ว เราจะสามารถสรุปได้ดังนี้ การรักษาชาติคือการที่คนไทยทุกคนมีหน้าที่รักษาไว้ซึ่งชาติ และการดูแลป้องกันชาติ ไม่ให้ผู้ใดแบ่งแยกแผ่นดินไทย ไม่ว่าด้วยเหตุผลทางการเมือง การปกครอง หรือศาสนา เพราะประเทศไทยเป็นอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ การรักษาศาสนา หมายถึงทุกคนต้องรักษาศาสนาด้วยการบำรุงรักษา และสร้างเสริมศรัทธาต่อศาสนา เพราะประเทศไทยให้เสรีภาพในการนับถือศาสนา และที่สำคัญพระมหากษัตริย์ทรงอุปถัมภ์ทุกศาสนา การรักษาพระมหากษัตริย์เป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยทั้งชาติ ที่คนไทยจะต้องดูแล รักษา เทิดทูน องค์พระมหากษัตริย์ไว้ด้วยชีวิต หากจะกล่าวว่าหน้าที่พลเมืองนั้น คือบทบาทที่สำคัญของคนในชาติก็คงใช่ แต่ในสังคมส่วนใหญ่ของประเทศไทยนี้ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเสมือนจิตวิญญาณของมนุษย์ และจิตวิญญาณของทหารหาญ นั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า อุดมการณ์ ซึ่งหมายถึงจินตนาการที่ถือว่าเป็นมาตรฐานแห่งความดีงามและความจริง ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายแห่งชีวิตอันสูงสุดที่จูงใจให้มนุษย์มุ่งมั่นที่จะทำเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายแห่งชีวิตนั้น ส่วนอุดมการณ์ทหารหมายถึงมาตรฐานแห่งความดีงามอันสุดยอดในหน้าที่ของนักรบของชาติ ที่มุ่งมั่นอุทิศตนเพื่อให้บรรลุถึงในการปกป้องรักษาชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประชาชน และเกียรติศักดิ์ทหาร ซึ่งหากกำลังพลทุกระดับชั้นได้ประพฤติปฏิบัติแล้ว จะเป็นทหารที่ดีที่สุด ความสำคัญของอุดมการณ์ทหาร 1. เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งต่อการเป็นทหารอาชีพ 2. เป็นแนวทางให้ทหารเกิดความสำนึกในหน้าที่ ยึดมั่นในผลสำเร็จของภารกิจ 3. เป็นหลักประกันว่าผู้มีอุดมการณ์ทหารที่ฝังแน่นและกล้าแกร่ง จะนำผลดีมาสู่กองทัพและประเทศชาติ สังคมทหารเป็นสังคมที่ร่วมกันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน ภายในขอบเขตของค่ายและหน่วยต่างๆ ที่กระจัดกระจายไปทั่วทั้งประเทศ และถือได้ว่าเป็นสังคมที่มีขอบเขตและลักษณะพิเศษไม่เหมือนกับสังคมอื่น ดังนั้นผู้นำกับการพัฒนาอุดมการณ์ทหาร หรือผู้บังคับบัญชา พึงแสดงตนเป็นตัวอย่างที่ดีในความประพฤติ ความเป็นอยู่และการปฏิบัติงานแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา กำลังพลทุกระดับชั้นต่างมีเกียรติเท่าเทียมกัน เมื่ออยู่ร่วมกันได้อย่างราบรื่นและเข้าใจกันดี ย่อมจะก่อให้เกิดทั้งความเข้มแข็ง และประสิทธิภาพแก่หน่วยอย่างแท้จริง และที่กล่าวมานั้นเป็นค่านิยมที่ผู้บังคับบัญชาและกำลังพลทุกระดับชั้น ควรยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติ การให้เกียรติซึ่งกันและกันจะต้องมีมาก่อนเรื่องอื่นๆ